สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องทองฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้พาอาน้องๆมาเล่นข้างนอกนะครับผม ว่าจะมาดู ไอ้ชมพูพันทิพย์สวยๆสักหน่อย กำลังจะมาดูก็มาเจอ รถแมคโคร อะไรไม่ดูดูไม่ได้ไปเดินดูชมพูพันทิพย์ไม่ได้นะครับผม เลยต้องมาเล่นอย่างเดียวครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ เพื่อนของลุงฟ้านะครับผม ตามไปทุกที่ครับ ครับก็ขอฝากกดแชร์กด ไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับกับช่องพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม มาดูว่าน้องลุงฟ้า มาเล่นไกลๆอย่างนี้ จะกล้าเล่นไหมครับ เพราะว่า ไม่คุ้นสถานที่นะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าแสนแสน แสนถอยถอย จะลงไปเล่นน้ำนะครับ เอา เอา ตอนนี้ยังไม่กล้าเล่นนะครับผม อย่างหนึ่งก็กลัวรถ อย่างหนึ่งก็ไม่คุ้นชินสถานที่นะครับ แต่ยังไม่กล้าเล่นนะครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยแม่แสนรักดูครับ ว่าจะพากันเล่นไหม เอาฮะฮะ ยากเลยครับฮะฮะ ฮะ หมุนผิดทาง เอาเอา ลองปล่อยแม่แสนรักให้วิ่งเล่นเป็นเพื่อนนะครับผม โกโก้พยายามยั่วครับ พยายามหลอกล่อทุกวิธีทางครับเพื่อ ให้เพื่อนนี้วิ่งออกจากแม่ครับ แต่เพื่อนก็กลัว เพื่อนไม่เอาเลยครับ หลอกล่อบ่อยๆก็ชักเริ่มมีอารมณ์แล้วครับ ชักโมโหเสียง โกโก้เหมือนกันครับ มายั่วอยู่ได้ แม่แสนรักพอปล่อยอย่างนี้เขาก็จะไม่เล่นนะครับผม จะเดินกินอย่างเดียวครับ แต่ถ้าผูกไว้จะเล่นครับ เนี่ยครับต้นชมพูพันทิพย์ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยบานนะครับผม อีกฝากของถนนจะบานดี กินครับวันนี้ ไม่เล่นครับ ไม่ซ่าแล้วครับนอก นอกถิ่นของตัวเองครับ ซ่าไม่ออกครับ เมื่อวานก็ พังถังไปหลายใบอยู่ครับ ต้องได้ซื้อใช้เขาครับ วันนี้ ไม่มีอะไรพัง ซ่าไม่ออกเลยครับ ไม่มีไม่มีของที่จะเล่นครับ พื้นที่เล่นมากมายครับผม แต่ว่าขอ เพิ่มพลังดีกว่าครับ ไม่เล่นครับผม เอาแล้วครับเอาแล้ว หมั่นไส้แล้วมายั่วมานานแล้วยั่วมานานแล้ว หมั่นไส้แล้ว พอคนบอกว่าไม่เล่นไม่เล่น ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ